อากงสอนปลูกต้นแค
เอาเอสพัทมาลองก้นก่อนไหม ลองตุ้ม ลองตุ้ม ลองก้น ป้องกันเชื้อรา
อากงขายของไปอีก
คว่ำแล้ว ชิบหาย
เหี่ยวหมดแล้วอ่ะ คุณไม่ทำรูก่อนนะ
ลืม อากงเป็นอัลไซเมอร์ด้วย พาร์กินสัน อัลไซเมอร์
คนแก่ต้องพาทำเกษตร
เข่าเสื่อม
จะได้แข็งแรง
ตำราโบราณบอก อยากมีความสุขให้ปลูกต้นไม้
นี่ ต้องพาคนแก่มาอยู่ในสวนจะได้แข็งแรง เหี่ยว แล้วมาตากแดดด้วยนะ
นี่ต้นอะไรอ่ะ
เอาถอนออกเลย Complete.
โอเค
อ่ะ ยกนิ้วหน่อยอาจารย์